วันนี้ก็อยู่กับผมเช่นเคยครับ PK นัน วันนี้มาดูบรรยากาศพักกระบี่กันบ้างนะครับ ผมก็จะมาสอนวิธีอัพ status ไปเรื่อยนะครับ กับทำ quest นะ ตอนนี้ผมก็เลเวล 12 แล้ว เพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับไปกันเลยนะครับ ไปทำ quest กันเลยนะ อัพแรกๆนะครับ อัพ skill นะ ให้อัพวิ่งสัก 5 ก็ได้นะครับ ก่อนนะ ต่อไปก็อัพ skill หมู่นะครับ อัพสัก20ก่อนนะครับ วิธีอัพ status นะครับ status ให้อัพ พลังโจมตีกับ AGI นะครับ พลังโจมตีเอาแค่ 30 พอนะครับ นอกนั้นลง AGI หมดเลยนะครับ เพื่อจะให้ป้องกันไม่ให้บอลตีเราแรงนะ เดี๋ยวไปทำ quest กันต่อก่อนนะครับ ช่วงแรกให้วิ่งตาม quest ก่อนนะครับทำ quest ก่อนนะ จนถึง 20 นะครับ อัพไม่ยากครับ อัพ status สายฟรีนะครับ สายฟรีก็เล่นได้นะสายนี้ แต่จะเปลือง mana หน่อยนะครับ จะมีอยู่2สายนะครับ ที่ผมจะแนะนำนะสำหรับผมนะ จะมีสายเก็บเลเวลกับสาย war นะครับ เดี๋ยวเราทำ quest ก่อนนะครับสักแป๊บนะ โอเคครับ เราก็ทำ quest เสร็จแล้วนะ เราก็ warp กลับเลยนะครับ โอเคครับ พักกระบี่ก็คนเยอะอยู่นะเนี่ย โอ้โห ไปทำ quest กันต่อครับ ผมจะขอตัดไปเลเวล 20 เลยนะครับ โอเคครับ ตัดเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะไป สอนวิธีอัพ status นะเลเวลสายฟรีนะครับ โอเคครับ ไปเลย โอเคครับ ตอนนี้ผมก็เลเวล 20 แล้วนะ ต่อไปผมจะพาไปเก็บเลเวลกันนะสำหรับสายฟรีนะครับ ที่ผมอัพ skill นะ ผมจะลงวิ่ง 10 นะครับ ตรงนั้นไม่ต้องลงนะครับ ต่อไปก็เป็น skill หมู่ skill 3 นะครับ ลงให้เต็มก่อนก็ได้นะครับ แล้วก็มาลง buff นะ 2 buff นี้ก็พอนะครับ ตัวนี้ไม่ต้องนะครับ ยังไม่จำเป็นนะ ลงให้ 30 ก่อนก็ได้นะครับ หลังจาก 20 แล้วนะ เดี๋ยวเราลงนี้ก่อนก็ได้นะครับ ต่อไปนะครับให้ใส่ชุดเลเวล 20 นะครับ ที่ ระบบให้มานะ ปึ๊บมีอะไรบ้าง ดาบ โอเคใส่ไปแล้วนะ ตรงนี้ไม่มีประโยชน์แล้วนะครับขายเลยก็ได้นะครับ ต่อไปก็ลง status นะครับ ถ้าเป็นสายเก็บเลเวลจริงๆนะครับจะลงแค่พลังโจมตี ช่วงแรกๆนะสำหรับมือใหม่นะครับสายฟรีนะลงสัก30นะครับ นอกนั้นนะครับลง AGI หมดเลยนะ เดี๋ยวผมจะลง สัก65ก่อนนะครับ ว่ามันจะตีเราเข้าเท่าไหร่นะ โอเค เราก็วาร์ปไปเลยนะครับ20 ถึง 50นะ แต่ละสำนัก แผนที่จะไม่เหมือนกันนะครับเห็นไหมภาพจะสวยคนละแบบนะ แต่ว่าพักกระบี่ผมว่าภาพสวยนะครับ โอเค อันนี้เท่าไหร่เยอะ22นะดูมันตีเท่าไหร่นะ เดี๋ยวดูมันตีก่อน ตีเข้าทีละหนึ่งเห็นไหม ให้ลงแต่ AGI นะครับ ถ้าไปตีมอนตัวไหนดูมันก่อนนะครับดูว่ามันตีเราแรงแค่ไหนนะ ถ้ามันตีแรงแค่ แรงประมาณ10 ถึง 20เราก็ลงแต่ AGI นะให้มันตีเราเข้าทีละหนึ่งนะครับ เข้าใจนะโอเคนะครับ ลงแต่ AGI นะครับสายเก็บเลเวลนะเลือดไม่ต้องลงนะครับ SP ไม่ต้องลงนะ โอเคมันตีเราเข้าทีละหนึ่งเราก็ ลงพลังโจมตีไปเลยนะ ลองดูเราก็เก็บไปเลยเห็นไหมตีเราเข้าทีละหนึ่งนะเราไม่ต้องกลัวตายนะครับถ้าเล่นสายนี้นะแต่ว่าจะเปลืองมานาหน่อยนะครับ เก็บไปเรื่อยๆนะครับจนถึง25นะแล้วก็เข้าดันนะครับตรงหัวกะโหลกนะครับ เข้าดันตรงหัวกะโหลกก็ อัพประมาณนี้นะครับ ลง AGI นำนะครับ เลือดจะลงก็ได้นะครับลง5ก็ได้สัก5สัก10ก็ได้นะครับให้เลือดสัก400-500อย่างนี้ครับ เท่านี้ก็ไม่ตายแล้วนะครับ แต่ละ monster ดูมันก่อนนะครับว่ามันตีเราเข้าเท่าไหร่นะ ถ้ามันตีเราเข้าแรง เราก็อัพ AGI นะครับหลบหลีกนะ มันจะตีเราเข้าทีละหนึ่งนะครับ ถ้าไม่รีบนะครับให้เก็บตรงนี้นะครับถึงเลเวล25นะค่อยเข้าดันนะครับ ถ้าเราอยากดีนะครับอยากดีก็ตัวบนขวาสุดนะรีเริ่มใหม่ เริ่มแต้มใหม่แล้วก็อัพตามที่มันตีเราแรงแค่ไหนก็อัพเท่านั้นแหละครับ นอกนั้นก็ลงพลังโจมตีเลย ถ้ามันตีเราเข้าทีละหนึ่งแล้วนะสำหรับสายฟรีนะครับ โอเคนะเข้าใจเนาะ skill ก็ลง skill หมู่นะครับ skill 3นะให้ครบนะ30นะครับ แล้วก็มาอัพนี้ต่อนะอย่างนั้นหนึ่งไปเรื่อยๆนะครับ จนเต็มนะ ก็เท่านี้ก่อนนะสำหรับสายเก็บเลเวลแล้วก็มาลงวิ่งนะครับ เก็บไปยาวๆเก็บของไปเรื่อยๆนะครับ จนถึง25นะตรงนี้นะ ตัวนี้จะเป็นสายเก็บเลเวลนะครับ เราจะไม่เน้นเลือดนะครับ เน้นแต่ พลังโจมตี กับ AGI นะครับ AGI นำนะ โอเคนะครับคลิปนี้ก็หมดเท่านี้นะครับ ถ้าถูกใจหรือชอบใจยังไงอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะ ถ้าให้ดีนะครับแชร์ด้วยนะครับผมขอบคุณครับ